สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาทำเมนูบ้านๆกันนะคะ พะโล้นะคะ พะโล้หมูสามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาตำสามเกลอก่อนนะคะ
ที่นี่น่ะ
กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ
เป็นโรงงานใหญ่ในมณฑล ใครๆก็อยากมาทำงานที่นี่นะ
แล้วเราก็เตรียมไข่ต้มนะคะ หน่อไม้ของเรานี่เลยค่ะ
ลุยหรือเปล่า ขอบใจนะเสี่ยวพังฉันไม่เป็นไร
อันนี้ก็เครื่องพะโล้นะคะ ได้มาเท่านี้ก็ใส่แค่นี้นะคะ อันนี้หมูสามชั้นนะคะ คือทำให้ลูกชายกินเราก็จะหมูสามชั้นนะคะ สามเกลอเราเรียบร้อยนะคะ ผักชีนี่เตรียมไว้เรียบร้อย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาผัดเลยค่ะ เราจะทำสูตรแบบโบราณนะคะ อันนี้ทำแบบบ้านๆของเราเลย ของเราจะไม่ใช้ผงพะโล้นะคะ ผัดๆไปค่ะ หอมนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็คนๆ บี้ๆลงไปค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมของน้ำตาลนะคะ สีเริ่ม ได้แล้วนะคะ คนไป เดี๋ยวเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ ก็เอาหมูลงไปผัดนะคะ พอเนื้อเด้งๆเนาะ ผัดลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ ใช้วิธีกะเอาทุกอย่างนะคะ เอารสชาติแล้วก็คือเอาทุกอย่างอย่างที่เราชอบอะนะคะ นี่นะคะ เริ่มได้แล้วค่ะ เนื้อเริ่มเด้งๆแล้วนะคะ เรียบร้อย เราก็จะเอาไข่นะคะ ใส่ลงไป ไข่นี่ไปโดนหน่อไม้นะคะ เป็นสีเหลือง ค่อยๆคนนะคะ ต้องการจะเคลือบน้ำตาลกับไข่นะคะ ให้เป็นสีแบบ ออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ เอาแค่ไข่พอสีตึงๆ สีเหลืองๆนิดนึงนะคะ เรียบร้อยเราก็มาเทใส่หม้อนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำตาลที่เราใช้นะคะ ก็ใช้เกือบหมดก้อนนี้เลยนะคะ รอบนี้ ใส่น้ำเรียบร้อยเดือดแล้วนะคะ เราก็คอยช้อนฟองออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะออกจนน้ำใสเลยนะคะ ถ้าปล่อยไว้นี่เดี๋ยวเขาจะบูดนะคะ เราต้องช้อนฟองออกนะคะ กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ ออกไปเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ เราก็ใส่หน่อไม้นะคะ ของเราลงไป คือถ้าบ้านเรานี่ก็จะใส่หน่อไม้ต้มนะคะ คือเราก็ สูตรนี้เราจะอร่อยของเราอะนะคะ เอ่อ เพื่อนคนไหน ชอบแบบนี้หรืออยากลองก็ลองทำดูนะคะ หน่อไม้ต้มอร่อยดีค่ะ อันนี้เราก็ใส่เครื่องที่มาของพะโล้อะนะคะ แต่เราไม่ใช้ผงนะคะ ผงพะโล้นี่ได้มาแต่ไม่ใช้ค่ะ ก็ปล่อยไว้นะคะ ให้เขาเดือด นี่เราก็ปรุงรสค่ะ ปรุงน้อยมากนะคะ ชูรสหนึ่งช้อนชากับซีอิ๊วขาวนะคะ แค่นี้เลย ก็เอากะกะเอานะคะ รสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนก็ปรุงตามนั้นค่ะ ง่ายๆนะคะ เดือดแล้วนะคะ อ่า ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ ค่อยๆกดให้เขาจมๆลงไปนะคะ อันนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดไว้ สักพักเลยค่ะ เป็นชั่วโมงนะคะ เปิดไฟกลางเบาๆไว้นะคะ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมูก็เริ่มนุ่มแล้วค่ะ เริ่มเดือดนะคะ เราก็ปล่อยไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ก็สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ ตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปชิมก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็อุ่นไว้เหมือนเดิมค่ะ เปิดไฟเบาๆไว้ นี่นะคะ สีไข่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ